ข้อดีของคอนแทคเลนส์เมื่อเปรียบเทียบกับแว่นตา นอกจากแว่นตาที่ช่วยแก้ปัญหาสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียงได้แล้ว ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาสายตาได้ นั่นก็คือการใส่คอนแทคเลนส์นั่นเอง มาดูกันค่ะว่าการใส่คอนแทคเลนส์ดียังไงเมื่อเปรียบเทียบกับแว่นตา ข้อที่หนึ่ง การใส่คอนแทคเลนส์มีมุมมองที่กว้างและลานตาได้มากกว่าแว่นตา ข้อที่สอง มองเห็นขนาดวัตถุใกล้เคียงความจริงมากกว่าการใส่แว่นตา ข้อที่สาม การใส่คอนแทคเลนส์เพิ่มความสวยงามและเสริมบุคลิก ข้อที่สี่ การใส่คอนแทคเลนส์เล่นกีฬาจะทำให้คุณรู้สึกสะดวกและปลอดภัย ข้อที่ห้า การใส่คอนแทคเลนส์ลดเงาสะท้อนที่ขอบเลนส์ ข้อที่หก การใส่คอนแทคเลนส์ทำให้ไม่มีรอยตำหนิบนใบหน้าอีกต่อไป เวลาที่คุณใส่คอนแทคเลนส์ คุณสามารถเลือกแว่นกันแดดได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์เราไม่ต้องกังวลในการเลือกรูปทรงหรือสีแว่นกันแดด คอนแทคเลนส์มีอยู่ด้วยกันสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง รุ่นใช้ถาวรจะมีอายุการใช้งาน หนึ่งถึงสอง ปี สอง รุ่นใช้แล้วทิ้งจะมีอายุงานสั้นกว่า เช่น รายวันและรายเดือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ